สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนช่างดาวเทียมทุกๆท่าน วันนี้ผมมีอีกหนึ่งอาการของหัวรับ เค ยู Band หัวตัวนี้เป็นหัวระบบ Universal ซึ่งเป็นหัวรุ่นเก่ามากแล้ว อาการของมันก็คือแนวฮอรับไม่ได้ แต่แนวเวอร์รับได้ปกติ เนื่องจากว่าดาวเทียมของเรานั้นมีการรับในระบบ เค ยู Band นี้สองแนวด้วยกัน แต่ปัจจุบันนี้จานดาวเทียมในระบบ C band จะส่งแนวฮออย่างเดียว แต่ในระบบ เค ยู Band นั้นยังส่งอยู่ทั้งแนวนอนและแนวตั้ง ตัวนี้ที่เสียก็คือทีวีไทยปกติ สามห้าเจ็ดเก้าสิบเอ็ด คือฟรีทีวีที่ผ่านดาวเทียมไม่สามารถรับได้เนื่องจากว่าส่งทางแนวฮอ ส่วนรายการขายสินค้าต่างๆนั้นเขาส่งทางแนวเวอร์รับได้ปกติ รุ่นนี้เปลี่ยนได้เองเลยครับลูกค้า คือเพื่อนช่างทุกท่านถ้าเจออาการนี้แล้วก็สามารถที่เปลี่ยนซื้อหัวตัวนี้ไปเปลี่ยนได้เลยครับในราคาที่หนึ่งร้อยบาทเศษๆเองครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอสวัสดีทุกท่าน